เป็นประชารัฐ
เป็นประชารัฐ
พระไทย
ไม่รักสมุทร
เออ สมุด
พระไทย
ผาไทย
ของไทยทุกส่วน
ของไทย ของทุกส่วน
อืม
อยู่ดำรง
อยู่ตรงลง
ไม่แกล้งยาย
คงไว้
สาธคิว
พูดดีๆ คงไว้
คงไว้
ได้ทั้งมวล
ได้ทั้งมวล
ด้วยเทล้วนไม้
เรือทั้งมวลไม้
รักสมัคร
รักสมัคร
คี คี
อืม
คีติล่ะ
ขี่
ไทยนี่รัก
ไทยไม่รัก
สงบ
สนุก
เออ
แต่ถึงรบ
แต่ถึงเรา
ไม่ขาด
ไม่ขาด
เอกราช
เด็กกระดาษ
จะไม่ให้
จะไม่ให้
ใครคมขี
ใครคมคี
สละเลือด
สละเลือด
ทุกหยาด
ถูกญาติ
เป็นชาติพลี
ไม่ชาติปี
ถ้าเลิงประเทศ
เพื่อเลิกประเทศ
ชาติไทยทวี
ชาติใดจะเรีย
มีชัยชโย
มีใจใจยะ
อะไรดี
หนูร้องเพลงอะไรคะเมื่อกี้
น้องเพลงชาติ
อ่ะร้องเอง
ร้องเพลงชาติอ่ะร้องเองร้องให้ยายฟังดิ
ธงชาติอะไรตะกี้ยายสอนแล้วธงชาติอะไร
ไม่ออก
เร็ว